ขายเสียงค่ะขายเสียงสามเสียงยี่สิบค่ะ
อ่านะฮะ เพลงสุดท้ายแล้วนะครับวันนี้อ่ะทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ไปไหนมาเรียกไม่เข้ามา
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินได้ยังไงเมื่อกี้ได้ยินยังยังได้ยินนักร้องเลย
ก็บอกว่าไม่ได้ยิน
แต่ขี้เกียจออกมาใช่ไหม
เราเล่นเราเล่นเราเล่นไม่ก็อยากให้น้องแพงกับน้องนัททิวก็อยู่กับ
แล้วเล่น โอ้นึกว่าแบบว่าหึงเราอะไรอย่างเงี้ย
คนดูนานๆไง ไม่ถึงไม่ถึง แอบไปซับน้ำตาตัวเองมาอยู่หลัง
จะอ้วกไหม
เราเล่นอ่ะ
จะอ้วกมากเลยเลยตัวเองพูดเป็นเพลงสุดท้ายนะคะ
เพลงสุดท้ายนะครับขอบคุณนะฮะ
คือ พวกเรานี่ก็สนุกกันมาประมาณสิบห้าเพลงแล้ว
เออสิบห้าเพลง
สิบห้าก็ดูสิเนี่ยเขียนสิบห้าเออ
เสียดายมากๆเสียดายจริงๆเลยนะครับ
เสียดายมากเลย
เสียดายมากนะก็ขอบคุณทุกคนจริงที่มาดูพวกเรา
เสียดายมาก
ใช่
สามคนในวันนี้นะฮะแต่
ครับ
ค่ะ
มันน่าเสียดายนะเพลงสุดท้ายแล้วมา
ช่วยกันร้องด้วยนะคะ
อ่า เฮ้ยเพลงสุดท้ายแล้วอย่าเพิ่งหมดแรง
ลงก่อน
เฮ้
เสียดายจริงๆมา
ช่วยกันกระโดดด้วยนะ one two three เฮ้ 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 ท้องฟ้ามันครึ้ม มันครึ้มมาอย่างนี้ มันเหงาทุกทีที่ได้มองใจมันหายเสียงฟ้ามันร้องหยาดฝนลงเป็นสาย วันไหว ใจ สับสน
นึกถึงคนที่เคยเคยเคยอยู่ตรงนี้ นึกถึงทุกทุกทีที่เห็นฟ้าที่กว้าง นึกถึงบางคนที่รักก็เหมือนดวงใจ ที่ต้องจากไป
เสียดายไหม ที่วันนี้ได้เธออยู่ อยากจำทุกสิ่งอยากจะจำทุกอย่างหากจะพอมีวันนี้คืนวันย้อนไป คืนวันที่ดีอยากจะมีเธอแค่อยาก ให้เหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่ง
จะทำทุกสิ่งอยากจะทำทุกอย่างหากจะพอมีหวังในคืนวันมันย้อนไป คืนวันที่ดีอยากจะมีเธอข้างกาย พี่ใหม่สุดหล่อนะ ช่วยร้องเพลง
อย่าเพิ่งหอบอย่าเพิ่งหอบนะเพลงสุดท้ายแล้ว
ช่วยร้องช่วยตบมือด้วย อยากเห็น ฟ้าเป็นอย่างวันนั้น อยากเห็นคืนวันมันเปลี่ยนเหมือนเก่า อยากเห็นท้องฟ้าเป็นอย่างที่วางไว้
ทำทุกสิ่งอยากจะทำทุกอย่างหากว่าพอมีวันที่คืนวันหนึ่งย้อนไป คืนวันที่ดีอยากจะมีเธอข้างกายเธอข้างกายเหมือนเดิมเหมือนเดิมอีกครั้ง อยากจะทำทุกอย่างหากว่าพอมีวัน วันหนึ่งย้อนไปเอ้า เหมือนเดิมอีกครั้ง สุดท้ายแล้วขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยนะ สุดยอดมาก โอ้ สุดยอดครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับทุกคนวันนี้นะ
โอ้ยขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณครับ มันไหม
เอาอีกไหม
เฮ้ยแพง
ถามผิดถามผิด
ถามผิดคำถามมาเนี่ย อ่ะไหนๆก็ถามแล้วเอาอีกไหม
เอาอีกไหม
เสียงมีแค่นี้เหรอเอาอีกไหมครับ
มา ถ้าจะเอาอีกต้องกระโดดทุกคนนะคะ
วันนี้นะเพลงสุดท้ายครับวันนี้ใจดีเราแถมให้ทุกท่านนะฮะอ่ะเพลงนี้มามันกันต่อเลยนะครับ